เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะทางบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะคะนำโดยคุณพีรธน เกษมศรี ณ อยุธยา หัวหน้าคณะผู้บริหารด้าน Strategic Content and Public Affairs บมจ. True Corporation ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรม หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพ เทวกุล ณ ศาลากลางน้ำ วัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหารค่ะ
กลุ่ม True ได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสสร้าง ภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอยุธยา ทั้งภาค 1 แล้วก็ภาค 2 ระยะเวลาที่ผมมีบุญที่ได้มีโอกาสทำงานกับหม่อมน้อยเนี่ย ก็ประมาณสัก 6 ปี นะครับการถ่ายทำซีรีส์ 1 กับซีรีส์ 2 มันใช้เวลา ปีเกือบจะ 2 ปี นะครับงั้นการทำงานก็สัก 5-6 ปี ผมอยากเล่าให้ฟังว่า ทาง True Corporation แล้วก็ทางผมแล้วก็ทีมของ True Vision ของ True for You นะครับ ได้เรียนรู้ มากมายในเชิงลึกจาก อาจารย์ ระดับเทพผมถึงรู้สึกมีความเสียดายว่าเราสูญเสีย หม่อมน้อยคุณครูในเวลาที่เร็วเกินไป หม่อมน้อยน่าจะมี สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านอยากสร้างอีกมากมายผมโชคดีมากเลย และทีมของ True โชคดีมากเลยที่มีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับหม่อมน้อย แน่นอนเราเห็นสิ่งที่ปรากฏบนจอ แต่สำคัญมากกว่านั้น คือ ของขวัญสมบัติที่เราได้รับ จากการได้คุยเบื้องหลังกับหม่อมน้อย ความทุ่มเทของท่านการประเสริฐในการคิด การ ตั้งใจ ทำให้ทุกอย่างออกมาเป็นสิ่งที่เลิศที่สุด เพื่อใคร เพื่อคนไทยทุกคน ท่านเป็นคนที่มีความคิดว่าสิ่งที่สร้างท่านสร้างในวันนี้ เป็นทรัพย์สมบัติที่จะคงชีวิตอยู่ ตลอดไป ผมเชื่อมั่นว่า ใน100 ปีข้างหน้า คนไทยก็จะยังดูผลงานของหม่อมน้อยอยู่ และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีชิ้นงาน2 ชิ้น ที่คนไทยจะดู อีก100 ปีข้างหน้าที่จะเริ่มต้นด้วย True Corporation ภูมิใจในการเทิดพระเกียรติ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ โดยสร้างซีรีส์ภาพยนตร์ซีรีส์กับหม่อมน้อย ชื่อศรีอโยธยา ผมขอฝากคนไทยทุกคนระลึกถึงท่านครูหม่อมน้อยนะครับ ที่ทิ้งไว้สิ่งที่ดีสวยงามที่สุดเกี่ยวกับการเป็นประเทศไทยและคนไทยในผลงาน ของท่าน ทาง True เอง ได้มีโอกาสร่วมทำงานกับท่านในภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยา ที่เราจะเผยแพร่ ในทุกช่องทางขอฝากทุกๆคน ชมด้วยนะครับ และประทับใจในการเป็นคนไทย ขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบรรดาลูกศิษย์ทยอยเดินทางมาร่วมไว้อาลัยค่ะ อาทิเช่นโดนัทมนัสนัน นิโคเทริโอ ทิกเกอร์อชิระ รวมไปถึงตั๊กบงกชนะคะที่เดินทางมาร่วมงาน ก็ได้เปิดใจเล่าถึงความน่ารักและคำสอนของหม่อมน้อย
จริงๆหม่อมสอนทุกเรื่องอะแม้กระทั่งเรื่องครอบครัว <chuckles> แต่งงานแล้วหม่อมก็ยังสอน เรื่องครอบครัวหม่อมก็จะสอนให้เราแบบ รู้หน้าที่ แล้วก็รู้ว่าเราอยู่ในครอบครัวแล้วเรามีครอบครัวแล้วต้องทำอะไร ส่วนเรื่องงานหม่อมก็จะสอนให้เราเป็นนักแสดงที่ดี ก็ส่วนเรื่องชีวิต การใช้ชีวิตหม่อมเขาก็จะสอน ว่าให้เราดำเนินชีวิตในทางธรรม ก็คือให้ในทางที่ถูกที่ควรที่ถูกต้องที่สุด หม่อมก็มีความเป็นธรรมดาธรรมชาติธรรมแบบธรรมะอะ คือไม่ถือตัวแล้วก็อยู่แบบสบายๆน่ารักดี
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ